สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ วันพุธที่ 10 ไม่ใช่ดิ วันอังคารนะฮะ วันอังคารที่ 10 พฤศจิกายน 2563 ครับ อยากไปพาทุกท่านมาชมวิวที่ Star Hill River Kwai Resort อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ สวยงามมากครับ ลองมาติดตามชมกันนะครับ นี่คือห้อง B1403 นะครับ เป็นห้องที่ผมเวลามาที่ Star Hill River Kwai Resort ผมจะพักที่นี่นะครับ ผมมาที่นี่ 3 ครั้งแล้วนะครับ อยากให้เห็นว่ามุมตรงเนี้ยสวยงามมากนะครับ เวลาเรามองออกไปนี่ฮะที่ Star Hill River Kwai Resort เนี่ยเป็นจุดที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของอำเภอไทรโยคนะครับ ถ้าใครมาพักแบบเชิงแบบภูเขานะครับฮิลนี่นะฮะนี่ครับ นี่คือแม่น้ำแควน้อยครับ ไหลลงไปข้างล่าง ข้างล่างถ้าเกิดใครอยากจะมาพักนะครับ จะมีแพอยู่ด้วยนะครับ ข้างล่างด้านล่างทางนู้นนี่ครับภูเขาสวยงามมาก ผมตื่นสายไปนิดนึงนะครับ เมื่อกี้สักประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้วเนี่ยก็จะมีหมอกเต็มไปหมดเลย แล้วทางด้านนู้นก็จะเป็นล็อบบี้ครับ รวมถึงห้องอาหารอยู่ทางนู้นครับนี่ฮะ ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่ฮะ ก็เวลาถ้าเกิดใครมายามเย็นนะฮะ ยามเย็น ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สวยมากๆเลยในการชมวิวครับนี่ฮะเนี่ยวิวจะสวยมากเลย เงียบสงบนะครับ มีที่นี่ถ้าใครมาพักที่นี่ก็จะมีกิจกรรมทางน้ำให้สามารถที่จะเล่นได้นะครับนี่ห้องแนะนำนะครับ แนะนำว่าถ้ามาพักที่ Star Hill แล้วอยากจะได้วิวตรงนี้นะครับ วิวตรงนี้นะ ให้พักที่ห้อง B1406 1405 1403 และถ้าเกิดใครอยากจะมาพักที่ห้องที่ผมพักเนี่ยนะครับ ซึ่งผมบอกกับน้องเดือน ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งที่นี่นะครับบอกนี่เอาห้องนี้ ห้อง 1403 นี่ครับ ซึ่งตรงสุด 1402 1401 ครับ แต่ผมชอบ 1403 ครับนี่ฮะ จะได้วิวแบบนี้เลย ตรงนี้เลยนะครับ เชิญเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดมา เที่ยวทางไทรโยคแล้วชอบวิวแบบภูเขานะครับ มองไปอย่างเงี้ยข้างหลังอย่างเงี้ย เรียนเชิญที่ Star Hill River Kwai Resort นะครับ จุดตรงนี้สามารถจะไปอยู่ห่างจาก น้ำตกไทรโยคน้อยประมาณ 5 กิโลครับ สำหรับท่านที่เดินทางโดยทางรถไฟก็สามารถเดินทางได้นะครับ จากสถานี ธนบุรี มาถึงที่น้ำตกไทรโยคน้อย แล้วก็ เดินทางเข้ามาที่นี่ ก็ลองติดต่อดูนะครับ ถ้าใครไม่ได้เอารถมาก็ให้อาจจะให้ที่ทาง สตาร์ฮิลไปรับก็ได้นะครับ สวยงามจริงๆครับ เป็นวิวที่สวยที่สุด แห่งหนึ่ง ของที่พักที่อำเภอ ไทรโยคนะครับ ประเทศไทยของเรากาญจนบุรี ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษและ เชิญมาเที่ยวมาพักผ่อนที่ Star Hill River Kwai Resort จังหวัดกาญจนบุรี สวัสดีครับ